สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆครับพี่น้อง เที่ยงนี้ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกกับงัวแม่สาวนะครับมาอยู่คอกงัวพ่อทอนนะครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
โดยเฉพาะโคมนี่น่าสนใจแห้งครับพี่น้องครับ เพราะว่าลูกเพิ่นอ้วนแห้งเนาะ
ครับผม
แม่ก็อ้วนพร้อมพี่น้องครับมีโอกาสซื้อ2ได้3นะครับเพราะว่าแม่เพิ่นสมแล้วนะครับเป็นเดือนแล้วพี่น้องอ้วนแห้งนะครับ อยู่คอกงัวพ่อทอนครับอยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ซ้ำมีแดดครับปีฟ้าวทายกันพี่น้อง นะครับ2ชุดมือนี่3ตัวครับเดี๋ยวเริ่มจากแม่ลูกก่อนนะพอเนาะ
ครับผม
โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับงัวลูกแรกแม่สมได้เป็นเดือนแล้วครับพี่น้องครับลูกไว้มัน4-5 เดือนโคมนี่ครับพ่อทอนเปิดจักบาทก็พอครับ
49,000ครับ
49,000ครับพี่น้องครับต่อรองไหนนะพอเนาะ
ต่อรองได้ครับผม
แม่มันคืออ้วนครับแต่พอ
ว่อนครับเดี๋ยวผมมองอยู่ติดสัมปจัก
โอ้ยพี่น้องตันจูรูหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูก ลูกพร้อมลูกก็อ้วนครับพี่น้องนี่ลูกเพิ่นเนาะ สุดยอดครับ
ยอดเลยลูก
แม่สูงเลยพอ
135บวกลบครับ
135บวกลบผสมอะไรมาแม่เพิ่น
ผสมแล้วเดือนกว่าแล้วเด้ครับ
อ้วนแห้งครับพี่น้องครับลูกเพิ่นกินนมบ่ยุบเลย มีโอกาสที่จะท้องไม่ท้องโอกาสหลายพร้อมนะครับลูกไว้มัน4-5 เดือนครับพี่น้องครับนี่หนังหนาๆลำโตยาวครับพี่น้องน้ำลางสวยครับฟันจับจุหมองนางทับนะครับ เป็นงัวลูกแหลกนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับ49,000ครับต่อรองได้ส่งฟรี100 โลนะพอเนาะ
100 โลครับ
จะเพิ่งนอนนะลูกเด้อ กำลังสินอนแล้วอ่ะ
สีนอนแล้วกินยาอิ่ม
กินยาเอี่ยมคลิปหูดำจมูกที่ดำลูกสาวมันครับพี่น้อง หนังแบบหนาตัน นะครับนี่ลูกสาว แม่กระน้ำนมดีครับพูดน้ำนมเพลิน นมสีเต้าครับงัวลูกแรกหนังหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับโคมนี่49,000ต่อรองได้ส่งฟรี100 โลครับขาโทขาถอนประกันจังมือพอ
กัน10 มือครับ
10 มือท่านใดกำลังหางัวแม่ลูกเลี้ยงครับพี่น้อง เพิ่นหนังหนาดีสดดีนะครับนี่ลูกเพิ่นอุ้ยตันแห้ง น้ำนมแม่เพิ่นดีนะพอเนาะ
ครับ
พี่น้องมึงต่างข้อ <laughs> หนังหนาอ่างลึกน้ำลางสวยขาเหยียดตรงขีบเล็บขอเท่าปกติครับนี่คือลูกเพิ่นไป4-5 เดือน อ่ะแม่เพิ่นครับสูง135ครับเป็นบรามันลูกผสมไทยกลางเฮานี่ครับพี่น้องสูง135งัวลูกแหลกหนังหนานะครับ นี่สดพร้อม นะครับเพศดำพ่วงหางดำ พี่น้องมึงท้องที่ล่ะ ลูกกินนมบ่ยุบเลย <laughs> มันเหลี่ยมไปตั้งงัวท้องเลยพี่น้องนี่คือเว้าหลักการนะครับเด้อ นะครับเพราะว่าเต็บแล้วถ้างัวลูกแรกนี่ต้องจ้อยลูกกินนม นี่ครับคลิปหูดำจมูกสีดำครับแม่เพิ่น ลูกแรก แต่ว่าลูกหอมหลังคนนี้อ้วนตับ สนใจโทรมาหาพ่อทอนครับพี่น้องครับ49,000ต่อรองไหนส่งฟรี100 โลเอาเบิ่งฟังขวาครับ นี่ฟังขวาของงัว นี่ลูกเพิ่นลำโตยาวอันหลัด โอ้ลูกเพิ่นดีแห้งพอ
ดีแห้งทรงลูก
โอ้ยหลังไหมพูลูกเพิ่น โอ้พี่น้องเบิ่งหอมหลัง โค่นหางเปเลดเป็ดครับเพศดำพ่วงหางดำลูกสาว นี่ครับ เอา โคมนี่ฮะ49,000ห้อง ลูกเพิ่นสมโตมานะพอเนาะ
สมโตครับ สมโตซ้ำนี่
พี่น้องเบิ่งหนัง เบิ่งไอ้หลังเพิ่นหูพร้อมเด้อพี่น้อง นี่ครับแม่เพิ่น สมได้1 เดือนนะครับ หรืออาจจะมากกว่าพี่น้อง <laughs> เพราะมันอ้วนแห้ง เพศดำนะครับพ่วงหางดำนมดีดีครับผม เป็นคมแรกครับพี่น้องคึมๆมาแล้วนะครับสนใจโทรมาหาพ่อทอนได้อยู่บ้านทวีผลครับ ขาถูกขาถอนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกไว้นะพอเนาะ
ครับผม
จักมือก็พอ
10 มือครับ
10 มือ เบิ่งนบสองหัวไอ้ลูกหัวครับ นะครับกีบเล็กกว่าเท่าปกติครับ 49,000ห้อง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
คึมแล้วพ่อ <laughs> พอเป็นอย่างนี้ครับลูกเพิ่น
โอ้ยืนอาจดีลูก
เบิ่งได้หลายพี่น้องเอ้ยงัวนะครับโคมนี่เป็นตะเลียง ครับแม่เพิ่นอ้วนแห้งพี่น้องหนังหนา นี่ครับเต็มปักเลย ลูกกินนมบ่ยุบเลยครับมีสถานใส่ฐานว่ามีโอกาสท้อง กีบเล็กกว่าเท่าครับนมสีเต่าไปต่อไปเบิ่งแม่สาวครับพ่อครับตัวต่อไปครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาวนะครับวัยประมาณปี8 เดือนครับวัยไก่ผสมนะครับพ่อท่อนเปิดจากบาทครับ
29,000ครับ
29,000ครับพี่น้องโตใหญ่ใหญ่นะครับท้ายสูงได้พ่อ
139บวกลบครับ
139บอกลบเปิด29,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้นะครับเป็นงัวแม่สาว1 ปี 8 เดือนนะพ่อเนาะ
ครับผม
ยังไม่ทันผสมบ่ครับพ่อ
มันขึ้นแต่ว่าขึ้นอ่อนผมสังเกตเบิ่ง
อ๋อขึ้นแล้ว
ครับขึ้นแล้ว
แต่บ่ชัดเจน
บ่ชัดเจนผมเลยผสม
พ่อก็เลย ผสมเอา
ครับ
นะครับคลิปหูดำจมูกสีดำครับพี่น้องครับหนังหน้าดีฟันจับจูหมองนางทับนะครับกีบเล็บคอเท่ากับปกตินะครับนี่แม่สาว 29,000พี่น้องงัวนี่ครับงัวลักสองราคาห้อง นะครับหน้าตาเป็นครับจมูกดำโมสิกประแวงครับคลิปหูดำ ปี8 เดือนขึ้นอ่อนๆเนาะ
ขึ้นอ่อนๆ
เอา ยังบ่คักมันได้ก็จะเพิ่งสม
ยังบ่คัก
<laughs> รอบต่อไปครับอายุเพิ่นยังหน่อยอยู่ นี่ครับนี่1 ปี 8 เดือนเบิ่งทายางเพิ่นครับ เพศสีดำนะครับดำพ่วงหางดำนี่บินมาพอดีโอ้หูงาน 29,000 ส่งฟรี100 โลนะพอเนาะ
ครับผม
ค่าโทรค่าถอนประกันให้10 มือ
ครับ
นะครับ เอาผู้ใดหางอแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ ไว้ใกล้ผสมครับซื้อไปกะ สังเกตอาการสมหลอดสมโตพี่น้องจัดเลย นะครับ เล็บเล็บครับห้องซับเก่าห้องซับเก่าต่อรองกันได้ นะครับสีกระแดงงามอยู่ นะครับเป็นชุดที่2นะครับหลังจากแม่ลูก สนใจโทรมาหาพ่อท่อนโหลดนะครับบ่ต้องเกรงใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวลูกสาวพ่อท่อนสิรับเอง นะครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศตอน เที่ยงกว่าๆแล้วครับพี่น้องมื้อนี้กะ กำลัง เป็นตะตกบ่พอมื้อนี้ คือปะ
คือกระสอบบ่ายหรือขึ้นว่า
<laughs> ส่งใบคือเด้
มันเอาคู่มือขั้นบ่าย
จักละบ่เห็นตกแห้งจักเถื่อ
<laughs> อันบ่โตแห้งจักเทื่อดอก
บ่ตกแห้งเถื่อเอา29,000พี่น้องราคาห้องสูง138บ่พอ
38 39นี่แหละครับ
138 139ครับสนใจโทรมาหาพ่อทอนได้ครับเป็นชุดที่2นะครับอ่ะเบอร์ไลน์ครับเดี๋ยวพี่จ้าขึ้นให้นะครับเป็นไลน์ของลูกสาวของพ่อทอนครับพี่น้อง อยากเบิ่งว่าตัวจริงกะมาได้เลยนะครับอยู่บ้านทวีผลนะครับเด้อ เอา29,000ตัวนี้แม่ลูกกะ49,000นะครับ สำหรับคลิปนี้เที่ยงนี้ครับพี่เจ้าปทุมราชครับพ่อทอนครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ